อ่ะไปดูตะกร้อบ้างอู้ตะกร้อนี่เดี๋ยวเราจะต้องให้ให้ต่อเล่าหน่อยพรชัย
อ่ะ ค่ะ
<laughs> คือสิบห้าคนตอนแรก ไปสิบห้าใช่ไหมแต่เหมือนเขาบอกว่าเพิ่งรู้ทีหลังว่า
ค่ะ
ใส่ชื่อได้สิบสองเงี้ยเหรอส่งชื่อได้สิบสอง
ใช่นะฮะอันนี้คือ
อืม
คำพูดของอาจารย์กมลที่ให้กับสื่อนะคือจริงๆเมื่อวานนี้นะฮะเป็นวันแรกที่ทีมตะกร้อไทยเนี่ยได้ลงแข่งขันทั้งชายและก็หญิงนะครับ
อืม
จริงๆมันเอะใจตั้งแต่ก่อนเดินทางไปแข่งขันแล้วล่ะเพราะปกติแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเชียนเกมหรือว่าซีเกมเนี่ยเขาจะเอาไปเพียงแค่สิบสองคน
อ่า สิบสองอ่า
ค่ะ
นะครับคือส่วนใหญ่ไทยก็จะส่งในประเภททีมชุดแล้วก็ทีมเดี่ยวมันอาจจะมีบางปีที่ส่งประเภทคู่ทีมชุด
อืม อืม
นะครับแต่ว่า เขาก็จะใช้นักกีฬาเพียงแค่สิบสองคนแค่แค่นั้นแหละเพราะว่าระเบียบเขาระบุแบบนี้แต่ปรากฏว่าในรอบนี้ก่อนเดินทางเนี่ย
อืม อื ม ไปสิบห้า
ส่งรายชื่อไปสิบห้าคนนะทั้งชายและก็หญิงผมก็เอะใจแล้วว่าเฮ้ยทำไมถึงส่งไปขนาดนี้
ไปสิบห้า อ่า
ระเบียบทำไมมันมันไม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านๆมานะครับและปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
เออ
ส่งรายชื่อลงแข่งขันทีมชุดส่งได้แค่สิบสองคนผู้สื่อข่าวที่เขาอยู่ที่นู่นอ่ะเขาก็ถามอาจารย์กมลว่าอาจารย์
อืม
เนี่ยทำ
อืม
ส่งสิบสองคนเนี่ยไล่คนที่ไม่ไม่มีรายชื่อเนี่ยนะฮะก็มีพรชัยเค้าแก้วด้วยเป็นหนึ่งในสาม
อืม อ่าพุทธิพงษ์ภักดีแล้วก็จิรศักดิ์
ผักวงเงิน
ผักบัวเงินอืม
นะฮะ เนี่ยสามคนเนี่ย ลงแข่งขันแมตช์หน้าหรือเปล่าหรือว่าหลุดจากเอเชียนเกมเลยปรากฏว่าหลุดนะครับอาจารย์กมลบอกว่าที่เอามาเนี่ยตอนแรกนี่คือก็สับสนเรื่องเอ่อเงื่อนไข
อ่า อ่าแล้วคิดว่าคิดว่ามา
โควต้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
สิบห้าแล้วก็ จัดลงเนี่ยสลับกันภายในสิบห้าคนนี้
ใช่นะฮะคือทีแรกเข้าใจแบบนั้นว่าอ่าอย่างสมมติว่าแมตช์แรกเจอกับลาวเนี่ย
อ่า
ส่งสิบสองคนก็คือ
อ่า
เอาสามคนเนี่ย พักไว้สำหรับแมตช์ต่อไปไงแมตช์ต่อไปก็ยังมีสิทธิ์ไอ้
พัก แมตช์ต่อไป ค่อยเอามาลงอ่าคิดว่าเป็นแบบนั้น
ค่อยเอามาลงในทำนองนี้แต่ปรากฏว่าเขาตัดให้เหลือสิบสองคนมันก็เหมือนกับระเบียบเอเชียนเกมที่ผ่านมาพี่กุย
อืม
สุดท้ายมานะฮะก็ทำให้พรชัย เค้าแก้วเนี่ย หมดสิทธิ์ลงแข่งขันเอเชียนเกมในครั้งนี้ซึ่งน่าจะเป็นเอเชียนเกมครั้งสุดท้ายของเจ้าตัวแล้วนะครับเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ปัจจุบันอายุสี่สิบสามปี
แกเท่าไหร่แล้วอ่ะสี่สี่สามแล้วนะ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยก็คว้าเหรียญทองเอเชียนเกมไปแล้วถึงสิบเหรียญ
อ่าพี่ปุ้ย สิบเอ็ด สิบเหรียญใช่ไหมอ่าอ่าได้ลุ้นเหรียญทองที่สิบเอ็ดก็ก็เลยไม่ได้ไปอืม
สิบเหรียญนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปนะครับและทีนี้เนี่ยนะครับ พอหลังจากที่อาจารย์กมลให้สัมภาษณ์แบบนี้มันก็มีแฟน ตะกร้อเนี่ยเขาให้ความคิดเห็นแบ่งเป็นสองฝ่าย
อ่า
ดราม่าไหม
อ่า
ดราม่าฮะ
ก็ดราม่า
ฝ่ายแรกมองว่าอาจารย์กมลทำถูกแล้วเพราะว่าพี่ปุ้ยเนี่ยอายุสี่สิบสามปีควรจะเปิดทางให้กับตัวฟาดคนอื่นที่มีอายุยี่สิบกว่าๆซึ่งมีพละกำลังซึ่งมีความทนทานที่ดีกว่าส่วนพี่ปุ้ยเนี่ยอายุเยอะแล้วนะฮะ
อืม อืม อ่า อืม อ่าอ่า
ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย โดยเฉพาะแฟนคลับของพี่ปุ้ยเขามองว่าพี่ปุ้ยอายุเยอะก็จริง แต่เขายังมีฝีมือจะเป็นตัวฟาดเบอร์ต้นๆของเมืองไทย
ค่ะ
อืม
ควรจะให้เกียรติเขาและอีกอย่างเนี่ยการตัดเขาแบบนี้เนี่ยมันทำให้เขาเนี่ย เสียความรู้สึกพี่กุย
อ๋ออันนี้อันนี้แฟนคลับแฟนคลับเขาพูดนะหมายถึงแฟนแฟนคลับเขาก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกแทนพี่ปุ้ยแต่เราไม่รู้ว่าพี่ปุ้ยแกรู้สึกแบบนี้หรือเปล่านะ
เออ แฟนคลับเขาพูด ใช่
คือเขาอาจจะคิดว่าอันเนี้ยพี่ปุ้ยเนี่ยในตลอดเวลาที่การแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้จริงๆมันต้องแข่งปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย
ใช่
แต่ว่ามันเลื่อนมาแข่ง
อืม
สองพันยี่สิบสาม เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็เก็บตัวฝึกซ้อมมาตลอดแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะติดทีมชาติ
อืม อืม
แต่ปรากฏว่าเดินทางไปถึงแล้วอ่ะโดนตัด
เอ่อ
อืม
ชื่อเฉยเลย
คือแฟนคลับก็จะมองว่าโอเคแหละเอเชียนเกมครั้งนี้มันก็เหมือนเป็นครั้งสุดท้ายของพี่ปุ้ยอยู่แล้ว
ใช่ อืม
ถ้าเกิดให้พี่ปุ้ยลาแบบสวยๆเนี่ยด้วยการเล่นมันก็ดีกว่าไหมอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ มัน มันในเกมเป็นเกียรติประวัติของเขาไงแต่ปรากฏว่ามาตัดชื่อเขาดื้อๆอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเหมือนเขาอำลาไม่สวยอะพี่กุย
เออ เออมันเหมือนแบบนั้นแต่นี่เราไม่ไม่รู้พี่ปุ้ยเขาคิดแบบไหนนะพี่ปุ้ยปกติแกเป็นคนแบบ
ใช่ คนล่าเริงนะฮะคนเอ่อ
ยังไง เป็นไม่ไม่คิดมากแบบ
ไม่คิดคือคิดมากหรือเปล่าเราไม่รู้
เออเราไม่รู้เราไม่รู้
นะแต่ว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในกฎระเบียบแล้วก็เขาก็เป็นที่รักของน้องๆในทีมตะกร้อทีมชาติมาโดยตลอด
อืมอืม
ค่ะ
นะครับทีนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะให้สมาคมตะกร้อที่เพิ่งได้นายกสมาคมคนใหม่อย่างคุณธนาชัยประสิทธิ์เนี่ย
อืม
จัดพิธีอำลาให้เขาสวยๆหน่อย
อืม
อืม
มันหาได้ยากนะครับคนที่ได้เหรียญทองเอเชียนเกมสิบเหรียญเนี่ยนะฮะ
สิบเหรียญ
เออหาได้ยากนะ
<laughs> ใช่ แล้วยืนระยะมานานน่ะใช่ไหมพรชัยเขาแก้วอ่ะ
และและที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนักตะกร้อที่ติดทีมชาติจนกระทั่งถึงอายุ สี่สิบสาม ปีเนี่ยมันมีไม่บ่อยนะพี่กุยส่วนใหญ่จะเป็น
เออ เออ
ค่ะ
ตัวชงตัว
อืม
เออ
ฟาดเนี่ยสามสิบสาม สามสิบสี่ แล้วก็เลิกเล่นแล้ว
ก็เลิกแล้วใช่ไหม
เพราะว่าตัวฟาดนี่มันใช้พลังงานเยอะนะคุณต้อง
หรือว่า โอ้โห
อืม
กระโดดตีลังกาฟาดในเกมเกม
ใช่
อืม
หนึ่งกี่ครั้ง
อืม
อืมนะฮะบางคนไม่เลิกแต่ว่าก็ไม่มีศักยภาพมากพอที่จะติดทีมชาติอ่ะอย่างพี่
ใช่
ค่ะ
ปุ้ยละสี่สิบสามนะครับยังติดทีมชาติ
ใช่ สี่สาม ก็
นะครับ
จริงก็เข้าใจทั้งสองมุมนะในมุมการทำทำทำทีมก็ก็ก็มุมหนึ่งอ่ะอ่าหรือว่าในมุมของฝั่งทางพรชัยเองก็มุมหนึ่งแต่ว่ามันก็น่าเสียดายตรงว่าเรื่องตรงนี้มันน่าจะจบไปตั้งแต่ก่อนเดินทางออกจากเมืองไทยไงใช่ป่ะตอนไป
เออ ครับ ใช่
ไปหน้างานมันกลายเป็นยักแย่ยักยันไปว่าเอ้ยมันต้องมาตัดออกแต่ก็นั่นแหละ
อืม
<laughs> มันเหมือนไม่มีความชัดเจนตั้งแต่แรกของของทางทัวร์นาเมนต์น่ะ
อืม ใช่นะครับ
เออ ทางอาจารย์กมลก็ยังบอกเลยไม่ใช่เหรอว่าเราก็เพิ่งไปรู้หน้างานตอนประชุมผู้จัดการทีม
อืม จริงๆเรื่องนี้มันมันมันก็ไม่ควรไปรู้หน้างานอย่างนี้นะพี่กุยนะ
<laughs> ไม่รู้ว่าทีมอื่นเขาเป็นแบบนี้ป่ะไงทีมอื่นก็อาจจะมาลักษณะเหมือนกันหรือเปล่าไง
เออ เออ อืมนะฮะ
อ่ะ
อ่าเขาเขาเออ
ก็ สิบสองคนก็จะมีตัวเสิร์ฟสี่คน
ตัวเสิร์ฟสี่คนตัวชงสี่คนแล้วตัวฟาดสี่คนอย่างละสี่
ใช่ไหม อืมอ่า
ค่ะ
นะครับ
ตัวเสิร์ฟก็เดี๋ยวขอพูดหน่อยตัวเสิร์ฟก็มีศิริวัฒน์สาขาสิทธิพงษ์คำจันทร์พรเทพถิ่นบางบนอ่า
ครับ
อ่ากฤษณพงษ์นนทโคตรนะ
ใช่
ค่ะ
ครับตัวชงสี่คนก็มีภัทรพงษ์ยุพดีราชันวิพันธ์นะครับวิชาญเต็มโคตรแล้วก็อ่ามฤคิน พ
มัทุกัร
นมกรนะครับแล้วก็ตัวทำสี่คนก็เป็นทวีศักดิ์ทองสายวรายุทธจันจันเสนานะครับ
อ่าครับ ครับ
พิเชษพันแสนแล้วก็ธนพลทรัพย์เย็นนะฮะ
อ่า นะฮะ